เคสนี้เป็นปั๊มมิตซูใหม่นะครับ ลูกค้าเปลี่ยนปั๊มใหม่แล้ว ปั๊มไม่ตัด พอปิดวาล์วแล้วปั๊มตัด ได้ยินเสียงในท่อเส้นนี้ ท่อเส้นนี้มีเสียงนะครับ แล้วก็มีเสียงตรงมุมนี้ เดี๋ยวเราลองมาเจาะมุมนี้ดูครับ เคสนี้สุดยอดแห่งปีเลยครับ อันนี้ไม่ใช่ท่อที่รั่วนะครับ ที่ตัดต่อใหม่ เดี๋ยวเราไปดูท่อที่รั่วกัน ฝั่งที่รั่วคือฝั่งนี้นะครับ นู่น อยู่ลึกมาก นี่ใช้ปูนเก็บงานเรียบร้อยนะครับ